Chicken โอ้ยร้อนร้อนวันนี้เราจะมากิน นี่ค่ะ เส้นอุด้ง เส้นอุด้งผสมกับเส้น อะไรนะมาม่าลืม อุ้ยแล้วแม่จะกินหมดไหมเนี่ย ใส่หมดนี่เลย เส้นอุด้งผสมเส้นโซบะค่ะ โอ้ยคนแก่แล้วก็ขี้หลงขี้ลืม เราก็จะใส่ต้นหอม ใส่ต้นหอมลงไปเยอะๆค่ะ อร่อยค่ะ หอมญี่ปุ่นนะคะ เทมปุระวันนี้เราก็จะใช้แบบสำเร็จรูปค่ะ มาม่าทำซุปตก ซุปหก すみませんนี่ค่ะ เทมปุระใส่เทมปุระอุด้งผสมเส้นโซบะค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ มากินกันเลยค่ะ โซบะผสมเส้นอุด้งร้อนๆค่ะ เต็มชามเลยค่ะ เต็มชามเลย เราก็จะใส่พริกลงไปค่ะ พริกอันนี้ยายดาวชอบค่ะ พริกยี่ห้อนี้จะเผ็ดกว่าทุกยี่ห้อยายดาวว่านะ เขาผสมไอ้นี่ด้วยกระเทียมด้วย แล้วเขาก็จะใส่งาด้วยค่ะ ไม่รู้เขาผสมอะไรด้วย มันร้อนจ้ะพี่น้อง วันนี้อากาศอบอุ่นขึ้นค่ะ หิมะกำลังเริ่มที่แบบไม่ตกติดต่อกันหลายวันแล้วค่ะ น่าจะใกล้หมดแล้วค่ะ สิ้นเดือน3นี้ก็จะหมดแล้วค่ะ อร่อยมาก ใส่พริกอีกค่ะ ใส่ไปเลย มีเยอะ ขวดนี้500กว่าเยนค่ะ ไม่รู้500เท่าไหร่ ลืมละจำไม่ได้ มาจ้ะมาจ้ะกินกันเลยค่ะ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะคะ กินกันใกล้ๆเลยค่ะ มันร้อนค่ะ มันเทมปุระ ซูอยู่อันนี้ยายดาวก็ทำเองนะ
なぜ2年前の薬物が今回の事件に？
อยากให้ทุกคนได้กินด้วยว่ามันอร่อยมาก แล้วก็ขึ้นอยู่กับพริกด้วยนะคะ ถ้าเจอพริกยี่ห้ออร่อยก็เพิ่มความอร่อยขึ้นไปอีกเยอะ
当時の捜査記録によると、犯人の鹿島さんは瓶に入ったサトシンを少量別の容器に移し替え
เราจะมาใส่พริกบ้านเรามันก็ไม่เข้ากันนะคะ
と供述しています。警察はその移した容器だけを押収して、その残りは廃棄のようにしています。
ということは、2年前の事件で使用されたセトシンの残りはまだ平塚さんに残っている。
可能性がありますね。
さっき佐藤さんの名前を出したけど、なんか変かもしれない。
まさか平塚さんが犯人？
平塚さんは東堂さん。
จ้าพี่น้องจ๋าเหลืออีกหน่อยหนึ่งยายดาวก็จะกินให้หมดค่ะ เวลาก็เกินนะคะ ก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จะได้แบบไปคลิปเก่าบางทีก็ไม่เห็นเนาะค่ะเนาะจะได้ชมกันคลิปใหม่ๆ ไม่พลาดข่าวสาร <laughs> จากยายดาว ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ